วิธีเซตระบบก่อนใช้งานนะครับ ปุ่ม Sense นะครับ ให้เราปรับไปทางขวาสุดนะครับ อันนี้เป็นแรงตอนประตูเลื่อนนะครับ ปุ่ม เอส ดี Speed ให้เราปรับซ้ายสุด อันนี้เป็นแรงช่วง slow นะครับ ถ้าประตูหนักมากนะครับ จังหวะ slow มันไปไม่ไหวให้เราปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ปกติจะปรับซ้ายสุดนะครับ อันนี้ปุ่ม เอส ดี Length นะครับ เป็นระยะในการ slow นะครับ ก็จะปรับประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ อันนี้ Dip Switch หนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องไปใช้นะครับ Dip Switch สอง เป็นทิศทางของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์บางบ้านอยู่ซ้ายอยู่ขวาต้องเลือกทิศทางให้ถูกนะครับ ถ้าบังเซ็นเซอร์แล้วมันกลับทางกันต้องมาโยก diff สองนะครับ diff สามนี่จะเป็นการปิด auto นะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ diff สี่จะเป็นเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ เมื่อต่อเซ็นเซอร์กันหนีบเสร็จแล้วให้ diff สี่ลงนะครับ แต่ยังไม่มีเซ็นเซอร์ diff สี่ขึ้นไปก่อนนะครับ diff ห้า diff หกไม่ใช้นะครับ โอเคครับ วิธีเซตระบบก่อนใช้งานนะครับ ให้เลื่อนประตูไว้กึ่งกลางบานก่อนนะครับ แล้วก็เข้าล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมากดปุ่ม work ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้สามวินะครับ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ ประตูจะเริ่มปิดก่อน แล้วก็เปิดจนสุด แล้วก็ปิดอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้นะครับ ก็จะเซตระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าประตูมันเปิดก่อนนะครับ แปลว่ามอเตอร์มันสลับทางกันอยู่นะครับ เราต้องมาโยก dip switch สองนะครับ ที่อยู่บนแผงเนี่ยโยกสลับทางกันนะครับ โยกสลับทางแล้วก็เราก็เดินใหม่นะครับ รอให้มันเดินจบก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินใหม่